ข่าวด่วนครับทุกคน ซ้อนุชทนไม่ไหวจนต้องมาแชร์รูปนี้นะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้าน Facebook ของซ้อนุชครับซ้อใหญ่แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ได้มีการนะครับแชร์รูปจากแฟนเพจน้องลำเพลินแฟนเพจนั่นก็คือรูปอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องลำแพนนั่นเองเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆนะครับ วันนี้ทางด้านซ้อนุชเนี่ยก็ได้ไปนั่งดูให้กำลังใจนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจด้วยเรียกได้ว่ารูปนี้น่ารักสุดๆนะครับ เป็นรูปของพี่น้องนะครับ พี่สาวคนโตกับน้องสาวคนเล็กนะครับ จนซ้อนุชเนี่ยทนไม่ไหวครับจนออกมาแชร์รัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ชื่นชมนะครับ แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นในความน่ารักของอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องลำแพนครับทุกคนหน้าคล้ายกันมาก นะครับ เหมือนพี่น้องที่พลัดพรากกันมาจริงๆนะครับทุกคน หน้าเหมือนกันมากอะทุกคนนะยิ่งไปดูนะไม่ว่าจะเป็นตาจมูกปากนะครับ และเชื่อว่าน้องลำแพนเนี่ยจะเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอน เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออกน้องลำแพนน้องลำเพลินเนี่ยเลือดพ่อแบบมาเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนน่ารักมากๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านซ้อนุชเนี่ยก็ได้มีการนะครับไปให้กำลังใจนะครับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งซึ่งอยู่ใกล้เนาะพี่อุ๋งอิ๋ง ก็โอ้โหส่งสายตานะครับมาหาน้องลำแพนลำเพลินตลอดเลยนะอยู่บนเวทีนะครับเพราะว่าน้องลำแพนลำเพลินเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้ากันเลยทีเดียวนะครับน่ารักสุดๆครับทุกคนนี่แล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วยลำเพลินลำแพนนะครับมาให้กำลังใจนะครับป๊าป๊าแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับลำเพลินลำแพนเนี่ยโอ้โหวันนี้เรียกพี่อุ๋งอิ๋งด้วยว่าอิงอิงนะครับโอ้โหทุกคนน่ารักมาก นะครับก็เป็นสามสีพี่น้องนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณคลิปวิดีโอจากทางด้านซ้อนุชด้วยกันแล้วกันนะครับโอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี ลงแป๊บเดียวแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยดูเป็นแบบหมื่นถึง สองหมื่น คนแล้วครับทุกคนก็เป็นข้อความน่ารักน่ารักนะครับและเมื่อเช้านี้ครับทุกคนทางด้านซ้อนุชนะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับท่ามกลางแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยได้เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายนะครับนะซ้อนุชโพสต์บอกว่าสงสารมากสงสารบ้างอ่านะครับซ้อนุชโพสต์แบบนี้นะครับทุกคนเนี่ยแฟนคลับเนี่ยก็เลยเข้าไปให้กำลังใจซ้อนุชนะครับนี่ นะครับซ้อนุชโพสต์นะครับบางคนก็บอกว่ากำลังใจซ้อนุชอย่าเครียดนะครับเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวมีผลต่อเด็กยิ้มไว้สู้ๆนะครับนี่นะครับอันนี้คือแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจนะครับนะทางด้านแอดมินปุ๊บปั๊บก็ไปให้กำลังใจนะครับบอกว่ากำลังใจซ้อเป็นห่วงนะครับนะฮะนี่นะฮะ ก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะทุกคนเนาะอ่ะแล้วก็ฝากเอาไว้นิดนึงครับทุกคนนะครับ กำหนดการเนาะวันบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ นี่บอสโจเล่นใหญ่จัดใจมาก จะนำช้างนะครับสองเชือกไปร่วมพิธีแล้ว และอุ้มอิ้มได้รับการ์ดเชิญเรียบร้อยจากบอสโจนะครับ ขอบพระคุณมากๆ บอสโจนะครับทุกคนก็ได้เขียนเอาไว้บอกว่านะครับ ผมขอใช้สื่อเล็กๆนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ คอหนังทุกๆท่านอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบหก นี้นะครับ มีพิธีบวงสรวง ภาพยนตร์นะครับ เรื่องขายอ้อ ซึ่งเป็นหนังเนี่ยครั้งแรกของผม แล้วก็เป็นครั้งแรกของวงการหมอลำที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ หรือตีแผ่เรื่องราวศิลปิน วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ศิลปะทางภาคอีสานเนาะ ฉะนั้นผมจึงขอใช้สื่อตรงนี้กราบเรียนเชิญทุกท่านอย่างเป็นทางการ และสื่อมวลชนนะครับ มาร่วมพิธีนะครับ และเป็นเกียรตินะครับในเสริมสิริมงคลด้วยกันกับภาพยนตร์เรื่องขายอ้อนะครับทุกคน เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาอ่ะนี้อ่านไปพร้อมกันเลยอุ้มอิ้มก็ยังไม่ทราบในรายละเอียด อุ้มอิ้มเนี่ยจะเดินทางไปวันพรุ่งนี้เย็นๆนะครับ แล้วก็ไปพักที่นครราชสีมาก่อน แล้วก็เช้าตรู่ก็จะเดินทางไปที่บ้านแพงนะครับทุกคนนะ คุยกับแม่หน่อยและบอกแม่หน่อยเจอกันเจอกันนะเออ เจ็ดนาฬิกานะครับถึง แปดนาฬิกาครับทุกคนนักแสดงหลักแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนักแสดงและทีม production พร้อมกันที่สถานที่บวงสรวงโหเช้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องออกแต่เช้านะครับทุกคนเริ่มพิธีบวงสรวงนะครับ เก้านาฬิกาก็คือ เก้าโมงเนาะถึง สิบนาฬิกานะครับผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับการแสดงจุดธูปเทียนนะครับแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีบวงสรวง สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผู้อำนวยการสร้างวงการหนังนะครับเริ่มถ่ายภาพร่วมกันนะครับและร่วมสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะรับประทานอาหารนี่ นะครับ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาทีมนักแสดงและทีม production ร่วมพบปะพูดคุยแล้วก็เวิร์กช็อปนะ เออนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ นะครับสำหรับทางด้านบอสโจแล้วก็ซ้อนุชด้วยเนาะจัดที่บ้านแพงเลยนะสถานที่ นะครับณบ้านแพงตำบลบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับทางด้านบอสโจก็แชทมาเชิญอุ้มอิ่มส่วนตัวนะตอนแรกก็โอ้โหดีใจมากบอสโจแชทมามาเชิญนะครับบอกว่าไอเชิญยังเป็นส่วนโตโรเดอร์นะครับเนาะก็ขอบคุณบอสโจนะครับที่เอ็นดูช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บภาพเก็บคลิปเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนกันแล้วกันอุ้มอิ่มก็อาจจะแบบโอ้โหอยู่ยาวๆเนาะอาจจะอยู่ยาวๆแล้วก็จนถึงแบบว่าช่วงเย็นเลย คือถ้าแบบอุ๋งอิงยังไม่กลับเราก็จะยังไม่กลับ <laughs> นะก็ไม่หรอกครับทุกคนก็จะเก็บในช่วงบวงสรวงนั่นแหละแล้วก็อาจจะรีบเดินทางกลับเพราะว่าอุ้มเนี่ยจะต้องดิ่งตรงพอบวงสรวงเสร็จปุ๊บอุ้มก็จะต้องดิ่งมาที่กรุงเทพมหานครเลยเพราะว่ามีงานต่อนะครับทุกคนเนาะในมีงานต่อในวันถัดไป ใช่ไหม ไม่พักหนึ่งวันมาอ่านข่าวให้ทุกคนฟังแล้วก็ในวันถัดไปมิ้นก็จะมีงานรีวิวด้วยนะครับเนาะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะโอ้โหวันนี้นอกเรื่องมายาวเลยนะครับนะอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับวันนี้ก็เอาภาพน่ารักน่ารักเนาะของน้องอิง แล้วก็น้องลำแพนน้องลำเพลินเนี่ยมาฝากทุกคนนะครับ นะฮะ นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ นะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ในส่วนของ อ่าในช่วงปิดฤดูกาลเนาะทุกคนบางคนถามว่าอิมก็ยังจะมีข่าวน้องไหมอ้าวโหข่าวอิงเยอะมากนะครับเขามี plan จะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยใช่ไหมหรือว่าไม่อันนี้มิมก็ไม่แน่ใจแล้วก็มี plan ถ่ายภาพยนตร์ เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนแล้วก็อ่ะก็ทุกฝากทุกคนด้วยติดตามนะครับ แล้วก็ อุบอุบไว้นิดนึงอุ้ยมีโอกาสคุยกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้กำกับนะครับมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับมีอะไรเซอร์ไพรส์มากๆแน่นอนสำหรับบทของอุ๋งอิ๋งนะเออนะครับนะ โอเคนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะบอสโจก็เนี่ยวันนี้เขาได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ทำเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์นะเขาบอกว่าผมทำหนังวันนี้ผมขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ผู้ที่ยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ไทยนะครับหลายคำพูดคือครูดีใจสุดๆวันนี้คุยกับท่านปรัชญาปิ่นแก้วนี่ สุดยอดมากๆเนาะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เลยในวงการนะฮะวันนี้ สุดยอดอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับรักทุกคนครับ